ถ่านอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย เบิ่งไงครับ ใกล้ได้แกงแล้วล่ะ ทางนี้ก็สิได้แกงแล้ว เอา ตามไปนำกัน คือบ่เอาสองดอกนะ ครับ เห็ดสารพัดเห็ดแล้วครับ โอ้โห คุณ เอา ติดตามนำกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ลุงลมสิพามาเก็บเห็ดเทิงภู เขาว่าเห็ดออก เห็นเขาเก็บเห็ดไอ้ขม เห็ดเผิ้งขมไปพุ้นละตาแล้วล่ะ ว่าเห็ดละโงก เห็ดอิหยังเกิด เอามาลองมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ เอฟซีทุกคน ทั้งไกลทั้งใกล้ ให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ
ไปเบิ่งนำกันจ้า
มาเบิ่งลุงลมสิหมานบ่มื้อนี้ ไปติดตามนำกันครับ เห็ดถ่านครับ มาพ้อเห็ดถ่าน
งามอยู่จ้ะนี่ เห็ดถ่านน้อยเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ งามอยู่จ้ะนี่
อันนี้เฒ่าครับ เฒ่าเน่าแล้วครับ
มีเทิงดอกกำลังงามจ้ะเนี่ย เนี่ย ดอกนึงจ้ะ เห็ดถ่านเด้อจ้า
ตามน้ำกันครับ เห็ดถ่านครับ เอาครับ
เริ่มสิเฒ่าแน่ล่ะ สองดอกนี่
ได้อย่างพี่น้องนะ ตามดอก นี่ครับ อีกสองดอกครับ
นี่ค่ะ เด็กเห็ดถ่านจ้า
อ่ะ มันกัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน นี่ครับ โอ้ เห็ดก็เริ่มเฒ่าแล้วครับ มันฝนบ่ตกซ้ำครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ ครับ ดอกงามเลยเพิ่นเบิ่งเด้อ โอ้ สี่ดอก อยู่คู่กันสองดอกครับ โอ้ หอมคักพี่น้อง เพิ่น เอา ติดตามนำกันพี่น้อง ครับมา ครับ โอ้ คนหลายพี่น้อง คนหลายหลาย งามที่ครับนี่ เอา ได้แกงก็เอามัน ติดตามไปนำกันพี่น้อง เห็ดนาแลครับ ครับ แกงได้ครับ เห็ดถ่านนี่ครับ เอา
นี่จ้า เพี้ย นี่มันก่อนหยา
นี่ สองดอกเลย เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน นี่ครับ นี่ดอกนี่ ถ่าน เอาครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน สองดอก ลี่ๆ คนหลายๆ ครับพี่น้อง เห็ดแดงดอกหนึ่ง สองดอก
เห็ดก่อน เห็ด
เก็บเลย มันจบ
หน่อยมา
มันสั่นแล้วมันก็แตกเบิดตัวเนาะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ติดตามนำกันครับ เห็ดถ่านครับ หมานทั้งเห็ดถ่านแล้วครับ ครับ สองดอก เป็นเห็ดถ่านครับ เป็นดอกบานเบิดเลยพี่น้อง เอาครับ ตามถ่าน
มีแต่ดอกแข็งๆ เลยจ้ะนี่
เห็ดถ่านครับ มีดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่าน สองดอก เห็ดถ่านครับ ครับ ตามน้องกันครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง นี่ครับ สองดอก ตามไปด้วยกันครับ ครับ เห็ดเผิ้ง นี่ครับ ดอกหนึ่ง งามๆ พี่ดอกหนึ่งครับ ดอกนี่ก็งามครับ โอ้ย ไปเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว โอ้ เอาดอกน้อยๆ ไอ้สัน นี่ ขายาวปลอดเลยครับ เอา ตามน้องกันครับ ครับ เห็ดสารพัดเห็ดแล้วครับ ดูพุ่น เอา ติดตามนำกันครับ ถ่านอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับ ใกล้ได้แกงแล้วล่ะ ทั้งนี้ก็สิได้แกงแล้ว เอา ตามไปนำกัน คือบ่เอาสองดอกนะ เห็ด